สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้งาน ตู้ฟักไข่ สำหรับทางเพจ เองนะครับผม ราคาไม่ได้บวกแม้แต่บาทเดียวนะครับ ราคาตามท้องตลาดทั่วไปเลยครับ แต่เราเอามาเพื่อการันตีนะครับ โดยการใช้งานง่ายมากครับสำหรับตู้ของเรานะครับ ผมจะให้ทางบริษัทนะครับ ก็คือ ตั้งทุกๆอย่างให้เลย ก็คือเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย แต่ว่าเราก็ต้องรู้คร่าวๆก่อนครับผมว่าอะไรคืออะไร อันนี้ก็จะมีฟิวส์1ตัวนะครับ อันนี้ไว้ตัดระบบเวลาเกิดการช็อตการอะไรไฟจ่ายกระแสมา เกินกำลังนะครับ อันนี้ก็จะมีสวิตช์ power นะครับ ตัวที่1อันนี้เปิดปิดธรรมดา อันนี้ก็จะมีเปิดปิดไฟนะครับ แรมนะครับ หลอดไฟนะครับ เปิดปิดไฟ อันนี้เราจะไม่เปิดทิ้งไว้นะครับ เนื่องจากเวลาลูกไก่เกิดออกมาอาจจะทำให้ไก่ตาเสียได้ครับ ถ้าเราเปิดไว้ตลอดเวลา อันนี้เราจะเปิดเฉพาะเวลาเอาไข่เข้าตู้ฟักนะครับ อันนี้เปิด ปิดไฟนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ความชื้นนะครับ ความชื้นตัวนี้ เรา ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่า เราจะใช้ถาดประมาณกี่ถาดนะครับ เราสามารถเติมถาดกันไปได้เลยครับ แต่ทางบริษัทนะครับ จะมีถาดเล็กๆให้นะครับ จะมี กล่องใส่น้ำให้นะครับ เป็นใสๆตลับใส่น้ำอันนี้ผมได้เพิ่มจาน1จานนะครับผม อันนี้เพิ่งเปิดตู้ได้ประมาณ3วันนะครับ ผมมาทดลองใช้นะครับ ว่าเชื้อเดินดีไหม อันนี้ก็จะเป็นตัว ปรับอุณหภูมิ อันนี้เราจะตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับผม เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากครับผม เวลาจะเซตเราก็ ทำตามคู่มือนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวของมอเตอร์นะครับ เมื่อเราอยากจะ ใช้การควบคุมการเปิดปิดเองอัตโนมัติเราก็แค่เปิดไปข้างบนครับผม ก็คือเปิดตัวมอเตอร์นะครับ ถ้าเราอยากจะให้ แผงวงจรควบคุมอัตโนมัตินะครับ เราก็ต้อง กดมาตรงที่0นะครับ ถ้าเราจะเปิดมอเตอร์เรากดที่1ครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับผมตัว P นะครับ ตัว P จะ กดเนี่ยมันจะมี1 on 1 off ก็คือ on ก็คือเปิด off ก็คือปิด เราจะตั้งเปิดที่เท่าไหร่ เราจะปิดที่เท่าไหร่1 on 1 off นะครับ อย่างเช่นว่า1 on เราเปิดที่เที่ยงคืนนะครับ เราก็จะไปปิดที่ เที่ยงคืน1นาทีนะครับ เราจะใช้เวลาในการพลิก1นาทีนะครับ ต่อไป2 on นะครับ เราจะเปิดที่ตี 2ครับ เราจะไปปิดที่ ตี 2 1นาทีนะครับ ให้เรากดตัว P นะครับ อันนี้ก็จะเป็น1 on 1 off 2 3 ต่อไปก็จะเป็น3 on นะครับ เราจะตั้งเวลาห่างกันทุกๆ2ชั่วโมงนะครับ ในการ พลิกไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น3 on ก็คือเราเปิดที่ตี 4เราจะไปปิดที่ตี 4 1นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น3 off แล้วก็ตั้งไปครับ ก็จะเป็น ในฟังก์ชันที่4ก็จะเป็น4 on นะครับ4 on เปิดที่6โมงเช้านะครับ ก็จะไปปิดที่6โมง1นาทีนะนี้เราก็จะไปเปิดที่8โมงเช้านะครับ ไปปิดที่8โมงเช้า1นาทีนะครับ ต่อไปฟังก์ชันที่6นะครับ ก็จะเป็น6 on นะครับ เปิดที่10โมงเช้าไปปิดที่10โมง1นาทีนะครับ6 off แล้วก็7 on นะครับ7 on จะไปเปิดที่เที่ยงนะครับ เที่ยงตรงแล้วก็ไปปิดที่ เที่ยง1นาทีนะครับ ต่อไป8 on นะครับ8 on จะไปเปิดที่บ่าย2นะครับ แล้วก็ไปปิดที่บ่าย2 1นาทีนะครับ ต่อไป9 on นะครับ9 on ก็จะไปเปิดที่4โมง นะครับ แล้วก็จะไปปิดที่4โมง1นาทีนะครับ9 off ต่อไป10 on นะครับ10 on จะไป เปิดที่ 18นาฬิกานะครับ ตรงนะครับ แล้วก็ไปปิดที่ 18นาฬิกา1นาทีนะครับ เราจะใช้เวลา1นาทีในการกลับไข่นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น11 on นะครับเราก็จะไปเปิดที่2ทุ่มตรงนะครับ ไปปิดที่2ทุ่ม1นาทีนะ ครับสำหรับการทำงานเราก็จะ จบที่ 12 คู่ฟังก์ชันนะครับ on off นะครับ เปิดปิด เราจะ ไปจบที่ฟังก์ชันที่ 12 นะครับ ก็จะ on ที่4ทุ่มตรงนะครับ แล้วก็ไปปิดที่4ทุ่ม1นาทีนะครับ ก็คือ 12 off นะครับ นี่เราจะตั้งเป็นระบบ auto นะครับ อันนี้คือวันจันทร์ถึงวัน อาทิตย์นะครับ ครับต่อไปเราก็จะมาดู ลักษณะเชื้อนะครับ อันนี้เราเปิดตู้ใหม่ก็คือผมเอามาทดสอบให้ทุกท่านได้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 4สำหรับเอาไข่เข้าตู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เวลาเราจะใช้งานเราก็เปิดตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็สามารถทำงานได้เลย เราจะพลิกไข่ เนี่ยมันก็จะ พลิกไข่ได้อัตโนมัตินะครับ ช่วงเราที่จะหยิบไข่ สมมติว่ามันพลิกอยู่ด้านนู้นนะครับ ปุ๊บ พอเราปิด ปุ๊บเราปิดตรงนี้เราตัดระบบอันนี้ก็จะหยุดหมุน ตัวนี้ก็จะหยุดหมุนนะครับตัวกระเป๋าตรงนี้ ทีนี้มันก็จะ เมื่อเราตัดวงจรตัวนี้ต่อไปวงจรตัวนี้ก็จะทำงานนะครับอัตโนมัติ เมื่อถึงเวลามันก็จะกลับพลิกกลับอัตโนมัติ จากนั้นถ้าเราจะสมมติว่ามันอยู่แบบนี้เราจะ ทำการเอาไข่มาดูหรือว่าเอาไข่เข้าตู้นะครับเราก็กด ไปที่เลข 1ครับ นี่เราก็รอสักพักนะครับ ทีนี้ เราก็จะปิดนะครับ เราก็จะปิด ทีนี้เราก็จะมาดูเชื้อนะครับ อันนี้เอาเข้าตู้วันที่ 17นะครับ วันที่ 17เราก็จะมาดูเชื้อนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่า เนี่ยมีเส้นเลือดแดงๆนะครับ นี้4วันนะครับ นี่ก็มีพอมีเส้นเลือดนะครับ วันที่ 17นะครับ เดือน 6นะครับ เอาเข้าตู้ฟัก พวกนี้ยังไม่มีเชื้อนะครับ ไอ้พวกนั้นคือข้างบนก็คือมีเชื้อ อันนี้เป็นอินโดนีเซียนะครับที่เอามาให้ชม มาดูอีกฟอง อันนี้พวกนี้มีเชื้อละ อันนี้วันที่ 17นะครับ 7นะผมให้ดู เนี่ยนะครับมันมีเส้นเลือดแดงๆตรงเนี้ย อาจจะมองเห็นยากหน่อย กลับด้านก่อน เส้นเลือดแดงๆนะครับ อีกฟองครับไม่ชัด ฟองนี้ก็ได้ผมอันนี้ก็จะเป็นวันที่ 17เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล้องมัว อันนี้วันที่17นะครับ ดูเชื้อนะครับ ดูก่อนเดี๋ยวว่าผมเมคอีกวันที่17เอาเข้าตู้นะครับ4วันผ่านไปนะครับ เส้นเลือดแดงครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพ่อพันธุ์ไก่เลยนะครับหมายถึงว่าเชื้อมันเดินเร็วครับ เชื้อดี มันก็ชัดเจนนะครับ เชื้อเต็มเลย อันนี้ย้ำนะครับว่าเราจะเก็บไข่แล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณ1สัปดาห์นะครับ หรือว่า10วันนะ7 ถึง 10วันนะพอดีครับ นี่เราก็จะมีตารางการเก็บไข่เนี่ย ยังไม่ได้ลงนะครับ ง่ายๆครับ ตู้ใช้ไม่ยากครับผม ผมเอาตู้ไข่ไว้ในตู้ อันนี้ยังไม่มีเชื้อนะครับ